ครับสวัสดีครับ ช่วงที่ ยังไม่ได้ขายลอตเตอรี่นะครับ คนยังพันมาอยู่ มนสิพามา ชมสวนยางนะครับ เป็นกำลังเก็บขี้ยางอยู่ด้วยครับ เก็บยาง สวนยางฝั่งนี้จะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ หน้าบ้านลุงพลนะครับ เป็น หลังบ้านกาแฟกกอกนะครับ เก็บขี้ยางป่ะครับ เอามันคือขาวดีเถอะเหรอ ไอ้มันเป็นเพ่อน้ำกรดบ่ครับ ไอ้อยู่บ้านน่ะ มันสีออกสีเหลืองได้เด้ ขี้ยางน่ะแหม่
มันมีสองสีได้ครับ
บ่น้ำกรดน่ะบ่
สีขาวกับสีเหลือง
เออ
มีสองสี
นี่ครับถ้าอยู่บ้านลุงม่นมันจะเป็นสีเหลืองได้เด้ครับ
โอ้
นี่ครับ
มาเที่ยวบ่ครับ
ครับผม
มาจากเหนือ
มาขายลอตเตอรี่อยู่นี่แหละครับ
บ่
ครับ
โอ้ นี่ มักกะได มักดินหวย
โลจักบาทละครับเดี๋ยวนี้ นะครับ จักมีดแล้วครับเนี่ย
จักเลยครับเดี๋ยวเขาเขา
บ่
จ้างคอยมาเก็บ
บ่
เขา
อ๋อ
มาเก็บกา ยอดลูกโป่ง เก็บสองอย่าง
เก็บกับยอดน้ำกรด ยางเพิ่นขาวดีเนาะครับถ้าบ้านลุงม่นเนี่ยมันสีสีเหลืองเลยนะครับ มือหนึ่งไปลักกรีด เออบ่แม่นลักกรีดบ่ได้ลักกรีดหรอกครับ นี่เด้อครับเด้อ วิถีสวนยางชาวสวนยางเพิ่นก็สิสนี่แหละครับ น่าสิได้หลายบาทอยู่ครับนี่ครับ ถ้าโลยี่สิบกว่าบาทก็ ถังหนึ่งก็สิตกประมาณ ร้อยกว่าโลอยู่เด้เนาะร้อยบ่ ถังหนึ่งนี่
อาจจะได้
เนาะ ลมแรงพัดมาก ลมแรงจังเลยเพิ่นว่า ยังไม่มีใครมาเลยนะครับ แต่ว่าลุงม่นได้ขายลอตเตอรี่เมื่อเช้านี่ ได้ขาย เกือบยี่สิบใบแล้วนะครับเพราะว่าหลวงพ่อมาจากไหนไม่รู้ครับมาซื้อให้ จังหวัด ไหนหนาวบ้างเนาะส่งมาบอกบ้างเด้อ โอ้เคยครับตั้ง
สงสัยจะ น้ำรุดข้ามองเลยครับ
ของยายถอดของข่อยบ่ทันมาเด้
โอ้ย
ทำ
จะได้คลิปละสามแสนสี่แสน ลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่ง คลิปละสองร้อยครับ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดกด <laughs> อย่าอย่าลืม กดติดตามช่องลุงม่นให้ด้วยนะครับเด้อขอบคุณมากครับสวัสดีครับ